พลศึกษาประจำโพเดียมค่ะ เพื่อให้เกียรติในการกล่าวเปิดงานค่ะโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติต้อนรับท่านค่ะ
ครับกราบเรียน ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดพัทลุงท่านฉัตรชัยอุตสาหะ ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ท่าน ปีริกากำลังชัยนะครับท่านรองอธิบดีกรมศึกษา หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด แขกผู้มีเกียรติ พ่อครูแม่ครูโนราที่เคารพทุกท่าน ตลอดจน ทีม นักเรียน ทั้ง4ทีมนะครับที่มาทำการประกวดในวันนี้พี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ทุกท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่า กรมศึกษากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาอยู่ๆมาจัดกิจกรรมตรงนี้ได้อย่างไรก็ต้องเรียนนะครับว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็ได้โดยดำริของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการ แล้วก็ท่านเลขานุการรัฐมนตรีนะครับท่านเขมพลวิทยกุลเนี่ยก็ได้ดำริแล้วก็พูดจาหารือกับทางกรมศึกษาตลอดว่าในส่วนของกรมศึกษานอกจากเราส่งเสริมเรื่องของกีฬาเพื่อมวลชนกีฬาเพื่อนักเรียนเพื่อขั้นพื้นฐานแล้วเนี่ยเรายังมีอีกพันธกิจหนึ่งก็คือในเรื่องของนันทนาการ เราพยายามปลูกฝังส่งเสริมให้เรื่อง นันทนาการอยู่ในชีวิตของวิถีประชาชนคนไทยทุกคนนะครับเพราะว่ากิจกรรมอะไรต่างๆถ้าไม่ใช่ในเรื่องของสิ่งที่ผิดกฎหมายถือว่าเป็นนันทนาการทำและมีความสุขถือว่าเป็นนันทนาการทั้งสิ้น ในเรื่องของกรมศึกษาเนี่ยโดยสำนักนันทนาการเราพยายามปลูกฝังและส่งเสริมให้เกิดชมรมกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ในส่วนของโนราก็เป็น สิ่งหนึ่งเป้าหมายหนึ่งในการที่เราปลูกฝังแล้วก็เร่งดำเนินการนะครับเราก็เลยได้มีการดำริที่จะดำเนินการจัดให้มี จัดมหกรรมประกวดศิลปะ การแสดงพื้นบ้านโนราขึ้น ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีว่าจังหวัดพัทลุงถือว่าเป็นจังหวัดแรกที่จัดการประกวดศิลปะการแสดงพื้นบ้านโนราชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถือว่าเป็นครั้งแรกถามว่าทำไม ถึงมาเน้นที่จังหวัดพัทลุงก็ต้องเรียนว่า จากที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบอกมาแล้วนะครับว่าพัทลุงเนี่ยมีต้นกำเนิดอยู่ที่โนรามีต้นกำเนิดอยู่ที่พัทลุงเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลหลักและที่สำคัญอย่างยิ่งวันนี้เราได้รับความเมตตาจากพ่อครูแม่ครูโนราหลายๆท่านนะครับแล้วก็ความร่วมมือจากโรงเรียนแล้วก็ทีมโนราเข้ามาร่วมประกวดนะครับปีนี้เรามีการประกวด2รุ่นนะครับก็คิดว่าในปีต่อๆไปก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นที่สำคัญที่สุดการที่เมื่อเราได้รับดำริจากท่านรัฐมนตรีแล้วพอเราเริ่มดำเนินโครงการนี้ก็โชคดีที่ยูเนสโกได้ให้การรับรองนะครับว่าโนราเนี่ยเป็นศิลปะ การแสดงพื้นบ้านอย่างหนึ่งที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกวัฒนธรรมนะครับซึ่งตรงนี้คงจะ ไม่กล่าวถึงไม่ได้ก็ต้องขอบคุณทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ขออนุญาต ขอเสียงปรบมือให้กับทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลจริงๆดูแลเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในองค์การส่งเสริมแล้วก็ผลักดันที่จะขึ้นทะเบียนยูเนสโก ที่สำคัญที่สุดวันนี้เห็นลูกๆหลานๆแม้ว่าวันนี้จะมากันแค่4ทีมแต่เห็นเด็กเล็กๆนะครับได้มาร่วมประกวดในครั้งนี้ถือว่าเป็นความชื่นใจ มีความสุขใจของผมเป็นอย่างมากเพราะอะไร โนรานอกจากการเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่ดี โนรายังเป็นสิ่งที่จะเป็น ตอบโจทย์ได้ว่าตอบโจทย์ทางด้านของการพละศึกษา พละศึกษาไม่ใช่ของการกีฬาอย่างเดียวพละศึกษาคืออะไรก็ได้ทำแล้วทำให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่างที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบอก อยู่ๆให้ท่านมาตั้งฉากรำท่าเนี่ยยังไงก็สู้เด็กไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนเห็นตัวเล็กๆเนี่ยแข็งแรงทุกคน นะครับกว่าจะฝึกมาได้เนี่ยอยู่บนการเคี่ยวกรำของพ่อครูแม่ครูโนราทุกท่านเพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนเห็นแล้วก็ชื่นใจรักษาไว้นอกจากลูกๆหลานๆได้ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วโนราเรายังเป็นสิ่งที่จะช่วยปลูกฝังให้เด็กทุกคนมีความมุมานะอดทน รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามรู้จักตามปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยเป็นอย่างดีเพราะถ้าลูกๆไม่ปฏิบัติตามระเบียบวินัยที่พ่อครูแม่ครูสั่งสอนมาลูกๆก็ไม่สามารถฝึกมาตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า โนราก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นกิจกรรมทางพละศึกษาเป็นกิจกรรมทางกายที่ส่งเสริมทั้งร่างกายและจิตใจได้เป็นอย่างดีอีกทางหนึ่งด้วย และที่สำคัญณวันนี้เรากำลังผลักดันโนราซึ่งถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญตามนโยบายของรัฐบาลนะครับก็ถือว่าวันนี้เรา มีส่วนร่วมร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนั้นในส่วนของกรมภาษาก็ต้องขอกราบขอบคุณทางท่านผู้ว่าการจังหวัดพัทลุงท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนในทุกส่วนของจังหวัดพัทลุงที่ได้ให้ความเมตตากับกรมภาษาแล้วก็ร่วมมือกันจัดกิจกรรมที่จะไม่เอ่ยถึงไม่ได้เลยก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพัทลุงและคุณครูบุคลากรของโรงเรียนพัทลุงทุกท่านที่ให้ความเมตตาในการ เอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่ขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงานทุกท่านที่ดำเนินการจัดกิจกรรม เตรียมการและก็วางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับในนามของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและขออำนวยพรให้คณะโนราทุกคณะที่เข้าประกวดนั้นประสบความสำเร็จดังที่มีความตั้งใจในการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีแล้วก็ให้การจัดประกวดในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยสมเจตนารมณ์ตามวัตถุประสงค์ในทุกประการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดการประกวดศิลปะการแสดงพื้นบ้านโนราชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีพุทธศักราช 2566 ในงานมหกรรมภูมิปัญญานันทนาการท้องถิ่นภาคใต้ณบัดนี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะโอกาส